สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดแล้ววันนี้นะคะนุ่นกับสนุกก็อยู่กับหนุ่มๆสี่คนนะอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแต่ว่าก็ขอให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
อืม
ครับผมก็สวัสดีครับผมมิวสุภสิทธิ์ครับผมก็รับบทเป็นเฮียธารใน
อืม
TharnType The Series ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกลัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์ครับ
อืม
รับบทเป็นไทยครับผม
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ รับบทเป็นเฟียสครับ
สวัสดีครับผมจาพัชราครับรับบทเป็นเลโอครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
อืม
TharnType The Series ภาค2ซีซั่น2เนาะ
ครับ
มีคนรอดูมากมายเลยช่วยเล่า character ของแต่ละคนเลยค่ะ
character
มาก่อนที่ไปถึง character เล่าถึงเนื้อเรื่องก่อนก็ได้
เนื้อเรื่องเหรอครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากซีซั่นแรกเนี่ย7 ปีต่อมา
อืม
อืม
คือพี่เมย์เนี่ยคนที่ ผู้เขียนหนังสือเนี่ยเขาเรียกว่านักเขียน
นักเขียนนักเขียน
<laughs> มึนอยู่มึนอยู่ นักเขียนแล้วก็เป็นผู้จัดของเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็คือพี่เมย์อ่ะเขาเชื่อว่า
อ่ะ
เวลาคบกัน7 ปีจะมีอาถรรพ์ก็เลยชื่อว่าอาถรรพ์รัก7ปีครับผมก็เลยเป็นการเล่าว่า7ปีต่อมาเนี้ย
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย TharnType มีอุปสรรคอะไรบ้างแล้วพอ7ปีปุ๊บมันจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำเขาเรียกว่ามาทำลายความสัมพันธ์ของเขาจะมีอะไรบ้างต้องรอติดตามดูครับ
อืม
ค่ะ แล้ว ด้านทางนั้นนะคะแบบมาเป็นเหมือนแบบว่า <laughs> มาเป็นซีซั่นสองอย่างนี้มันคือมันต้องเหมือนแบบว่าทำการบ้านอะไรเพิ่มขึ้นจากตัวละครแรก
อื
ในครั้งแรกบ้าง
ม น่าจะเป็นเรื่อง character ของตัวละครครับ เพราะว่าด้วยความที่ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยตัวไทยจะเป็นคนที่ค่อนข้างโมโหง่ายแบบ
อืม
เอะอะอะไรก็ด่าอะไรก็ว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอมาในซีซั่น2เนี่ยเหมือนกับด้วยความที่อยู่กับธารมาถึง7ปี ก็อาจจะ
อืม
ได้ซึมซับนิสัยอะไรบางอย่างของธารมา ก็เลยทำให้ตัวไทยอาจจะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นและด้วย เรื่องของอาชีพของตัวไทยแล้วด้วยเนี่ยมันเลยทำให้ตัวไทยเนี่ยต้องควบคุมสติอะไรต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
อ่ะเล่นเป็นอาชีพอะไรคะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับผม
อืมแต่เราชอบแบบโมโหร้ายมากกว่านะ เพราะว่าแบบเวลาจิ้นจิ้นกันมันจะแบบ
อืม
ฟินกว่าอย่างนี้
ซีซั่นนี้จริงๆไทยก็โมโหร้ายครับ
อ่า
แต่ว่า ไทยจะเลือกคนที่รู้ว่าสามารถโมโหได้
อืม
สามารถโวยวายอะไรใส่ได้ ซึ่งนั่นก็คือ
ก็คือ
อื
เฮียธาร
นิสัยไม่ดีเหมือนเดิมนั่นแหละ
ม
<laughs> ก็คือเฮียธาร
จริงๆ พูดกันมาก็คือนั่นแหละ
ครับ นั่นแหละครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดกับคนอื่นนี่ก็อาจจะมีการควบคุมอารมณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
อืม
อืมมา
เสียใจดีไหมเนี่ย
อ่า
เสียใจ
ค่ะมาด้านน้องสองคนค่ะก็คือเข้ามาในซีรีส์นี้เลยยังไงบ้างคะของเรา
ครับ ใช่ครับ ก็ในซีรีส์นะครับอย่างที่พี่มิวเกริ่นไปว่าอาถรรพ์รัก7ปีเนี่ยก็คือเป็นอาถรรพ์ของ
อืม
TharnType แต่ว่าในอาถรรพ์เนี้ยมันก็ต้องมีคนมาทำให้อาถรรพ์เนี้ยมันเกิดขึ้นซึ่งผม
อืม
อืม
สองคนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาถรรพ์เขาอะเกิดขึ้น
ตัวดี
ใช่
เธอเป็นมือที่สามใช่ไหมคะ
พวกตัวดี
ครับ
เธอเป็นมือที่สามใช่ไหม
อุ๊ยใช่ไหม
เฮ้ยใครใครใคร่
แน บอกมาซะ
ใครมือที่
มือที่สาม
ดีๆ
สามต้องรอดูครับว่าใครจะเป็นมือที่สามนะครับ
อืม
อืมอ่ะแล้วอย่างสองคนนี้เห็นว่าเข้ามาในซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องมีการ casting อะไรอย่างงี้เข้ามาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับใช่ครับ ก็พอรู้เรื่องว่ามี casting ก็รู้สึกว่าเอออยากมาลอง cast ดูก็เลยมา cast ดูครับแล้วพอได้ก็รู้สึกแบบดีใจนะดีใจดีใจมากครับที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ครับ
อืม อื
ครับ
อืม
มค่ะแล้ว
ก็คือซีซั่นแรกเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเนาะพี่เนาะ ดูตั้งใจนะดูตั้งใจนี่ดูอะไรนี่ดูอะไร
เออเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลย
เนาะ
ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเนาะติดทวิตเตอร์เทรนอันดับหนึ่งของโลกด้วย
อ๋อ
ใช่ครับผม
อ่าภูมิใจยังไงคะ
หุยดีใจมากเพราะว่า
น่ะ
ที่ตอน11คือครั้งแรกใช่ไหม ที่ติดเทรนด์โลก
ใช่ไหมครับพี่โด
ใช่ไหมใช่ตอน11เป็นครั้งแรก
อ่า
เป็นครั้งแรกครับผมที่
เติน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 
TharnType The ลืมเลยที่ TharnType The Series ติดเทรนด์โลกครับผมแล้วตอน11มันเป็นตอนที่มันเป็นซีนที่ยากสุดของผมเลยและตั้งใจมากๆตั้งใจมากๆครับทั้งผมทั้งน้องกัฟเลยก็คือเป็นซีนที่ยากมากๆแล้วก็ติดเทรนด์โลกตอนนั้นคือแบบโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีบ่อยที่ซีรีส์หรือละครไทยเนี่ยขึ้นไปติดเทรนด์โลกได้ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยครับผม
ค่ะ อืม อืม อืม
อืม ค่ะ
ซีซั่นสองเอาอีกนะครับ
โอ้โห มีการขออีกอืม
ออนขนาดนี้เนาะค่ะด้วยความที่ซีซั่นแรกนี่มันก็คือเหมือนแบบว่าสร้างความฟินอะไรให้เหมือนแบบแฟนคลับมากๆเลยแล้วคือเหมือนพอมันมีซีซั่นสองมันสร้างความแรงกดดันอะไรให้เราไหมคะในการที่แบบ ที่มันจะแบบ ความฟินความนี้ให้แบบแฟนคลับได้
โห
ติดตาม
ถ้าเรื่องความฟินอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่หน้าที่ผม
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของ เขาเรียกว่าคนเขียนบทหรือว่า
อืม
คนตัดต่ออะไรพวกเนี้ยเราในฐานะของนักแสดง
อืม อืม
มีหน้าที่แสดงให้ดีที่สุด
อืม
ก็คือการเป็น character ให้มันดีที่สุด
ค่ะ
ทำให้เรื่องความฟินความจิ้นเนี้ยมันเป็นเรื่องนอกเหนือจาก character
อืม
ผมรู้สึกว่าการที่เราตอบโจทย์ในตัว ซีนแต่ละซีนเนื้อเรื่องในแต่ละอันแล้วก็เบื้องหลังของเราในอนาคตของตัว character เป็นยังไงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำการบ้าน
อืม
แล้วที่คืองานของผมมันรู้สึกว่างานของนักแสดงมันจบนะซีนนั้นเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นแบบงานของ production
นี่ว่าสิ่งที่ทำให้จิ้นคืออะไรรู้ไหมการที่มือที่สามมันเข้ามาเนี่ยแหละมันทำให้ฟินนะแบบว่าจะ
อืม
มันจะฟินหรือเปล่าครับเนี่ย
ใครมาขั้นกลางอย่างเงี้ย
จะฟินหรือเปล่าครับเนี่ย
มันจะยังไงครับเนี่ย
ทำไมเธอกับเขาไม่ได้กันสักทีอย่างเงี้ย
คันมือคันมือหรือเปล่า
มีแต่เดือดนะครับเนี่ย
เข้าใจปะเออ
หัวร้อนตลอดเลยครับ
อ่ะ
โอเคแล้วคือยังไงบ้างคาดหวังยังไงบ้างกับเรื่องนี้สำหรับในฐานะนักแสดงอะไรอย่างงี้
คาดหวัง
ก็นิดนึงแหละมันก็ต้องมีแบบว่าเพราะว่าในซีซั่นหนึ่งมันก็มี ความประสบความสำเร็จออกมาให้ดูแล้วแล้วก็พยายามตั้งใจก็อยากให้ซีซั่น2เนี่ยเหมือนซีซั่น1อาจจะ
อืม
ปังกว่าซีซั่น1ก็ได้
เฮ้ยถามจริง
อืม
love scene นี่มันยังไงคะช่วยถามให้หน่อยว่าใครมีศัตรูหัวใจอะไรยังไงบ้างอะไรที่เป็นอุปสรรคสำหรับความรักของเราเนี่ยเริ่มไล่ไล่ไล่แต่ละคนหนึ่งได้ไหมด้วยความที่มันเป็นซีรีส์วายแหละคนคงอยากจะรู้แบบเกริ่นไว้ก่อนเผื่อวันที่6นี้จะมียอดคนดูเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้อ่ะ
อืม
มีไหมพวกเรามีไหม
คู่เราก็จะมีอุปสรรคครับกับเขาเรียกว่า
อืม
อย่าแขวะเพื่อนนะอย่าแขวะเพื่อนนะ
นิสัย ไม่แขวะ อุปสรรคของคู่ผมนี่ก็คือจะเป็นแบบอารมณ์แบบ
เออ
ความมีทิฐิในแต่ละคนหรือว่าเป็นนิสัยของแต่ละคนมากกว่าว่าแบบว่า
อยาก
เอออย่างเชิงกันไม่พูดความรู้สึกที่มีต่อกันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
ทำไมไม่พูดแต่แรก
อืมไม่ถูกรุ่นพี่ล่ะ
เออใช่ไหม <laughs> โกรธจริงก็เนี่ยโกรธจริง
อืม
อ่ะต่อมาละคะ
รอ
อ๋อแล้วโหเพื่อนพูดไปหมดแล้ว love scene คงต้องรอดูว่ามีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็อาจจะ
อืม spoil ได้ไหม
spoil นิด
spoil ได้ไหม
นิดหน่อยหน่อยๆครับนิดหน่อยหน่อยๆใช่
นิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างนี้
เรียกว่าเรามีศัตรูหัวใจไหม
ศัตรูหัวใจเหรอฮะ
ใช่มีอุปสรรคไหมสำหรับความรักเรา
พี่มิว
พี่มิวมองพี่มิวมองพี่มิวมองอะ
<laughs> คือจริงๆเรา เรียกว่าเราเข้าไปเป็น มือที่สามในความสัมพันธ์ของสองคนนี้ดีกว่าไม่
โอ้ยเฉลยแล้วว่า
เอายอมรับ
แต่
เป็นมือที่สาม
แล้วเหรอ
ไม่แต่คือในตัว
ยอมรับเหรอ
teaser มันเห็นอยู่แล้วว่าเออเฟียสมัน
อ๋อ
ใช่ถ้าจะพูด
เห็นหน้าทีนะไม่รู้ว่าจะร้ายเออ
นิดหน่อย ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยเขาคงไม่น่าจะโกรธหรอกมั้งพี่โกรธ
อืม
ใคร
ไหมโกรธไหม
ใครโกรธ
โอ้ยมีคนโกรธเอ้ย
เอ๊มีคนโกรธมีคนโกรธอ่า
นี่ชอบชอบ
ไม่มีใครโกรธอะไรไม่มี
เออ เมื่อกี้บอกว่าไม่ค่อยขึ้นเสียงกับตัวละครอื่นใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อใช่
เดี๋ยวได้รู้กันเนาะเดี๋ยวได้รู้กันเออ
ใช่
7 ปีไม่ช่วยอะไรจริง
มิวละคะ
7 ปีไม่ช่วยอะไร
ๆสรุปคือ7 ปีไม่ช่วยอะไรก็เรื่อง
อืม
love scene ใช่ไหมครับผมเอาจริงๆถ่ายเยอะจนผมงง
อืม
จริงๆเพราะว่า teaser ที่ปล่อยมาผมยังงงเลยว่าเอ๊ะคนไหนผมบ้าง
เออ
ว่ามันจริงๆอันนี้สงสัยมากเลยอ่ะให้กลับพูดก่อน
ที่ทำอะไรอุปสรรคความรักเหรอครับ
อืม เป็นยังไงไม่รู้ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็อย่างที่เห็นในซีรีส์ไปแล้วก็จะมี ตัว เฟียสเข้ามาที่แบบจะทำให้ความรักของธารและไทยเนี่ยอาจจะเกิดการสั่นคลอนอะไรนิดนึงแต่ก็อยากให้รอดูว่าเขาจะเข้ามาใช้วิธีไหน
อืม อืม
ครับ
เรียกว่าฉากกระชุ่มกระชวยหัวใจเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ฉากกระชุ่มกระชวยแล้วครับ
ใช่
ถ้า
แบบดีต่อใจเห็นแล้วดีแต่ต่อใจอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นของTharnTypeอ่ะก็จะมีเหมือนซีซั่น1ครับอย่างซีซั่น1ก็จะมีเกือบทุก EP เอ้ยมีทุก EP แหละครับ
อ่า
อืม
อย่างในซีซั่นนี้ก็อาจจะมีทุก EP ครับแต่ว่าในแต่ละที่ที่แบบ มีความกระชุ่มกระชวยนั้นน่ะก็อาจจะเป็นที่ที่แบบ เอออยากให้ติดตาม
ประชุมกันชวน
spoil
กระชุ่มกระชวย
ให้แฟนๆข่าวสดแบบได้เห็นนิดนึงได้ไหมความกระชุ่มกระชวยนั้น มันมี
อันไหนดี
เฮ้ยทำไมพี่นั่งนิ่งเลย
นั่นแหละ คิดอยู่ใช่ไหม
กำลังคิดอยู่ผมเอาจริง love scene มันเยอะมากจนผมงงไปหมดแล้วตอนนี้ก็ความกระชุ่มกระชวยเหรอครับมันจะมีหลายแบบแล้วกันเพราะ
อืม
อืม
ว่า กระชุ่มกระชวยแบบไหนดีอะ
มีชุ่มไปด้วยน้ำก็มี
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ขอซีนหนึ่งได้ไหมขอซีน
โอ้ย
หู
หนึ่งเพราะว่าแฟนๆรอด้านนอกแล้วอยากขอซีนหนึ่งแบบหวานๆกันสองคนได้ไหม ทำให้ดูหน่อย
เอารอดูรอดูรอดู
เล็กๆเล็ก
เอ
หวานกันสี่คนได้ไหมครับ
อถือว่าเป็นการ spoil ถือว่าเป็นการ spoil
เอ spoil ไง
spoil ยังไงดี
หนึ่งเหตุการณ์สำหรับเราสองคนช่วย
หนึ่งเหตุการณ์
acting ให้ดูหน่อย
คือส่วนใหญ่ทานจะโดนตบตีอ่ะจริงๆแต่ในเรื่องทานก็จะโดนตบตี
อ่าดูกดดันอยู่ด้านนอกนะคะ
ตอนนี้ก็ได้
ตอนไหนครับ
ตอนในซุ้มตอนในซุ้ม
ตอนในซุ้มกระโจมมาเหรอ
ๆอืม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นทำยังไงนะ
ตอนนั้นผม
ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยตอนในซูมนี่คืออยู่ที่ไหนอะไร
อู้ผมกลัว spoil อ่ะ
ไม่รู้จะ spoil ไหมอะแต่มัน
ไม่ spoil แค่หนึ่งหนึ่ง
อ้าวงั้นมองตามองตามองตาจะเป็นซีนมองตากัน
อื
ค่ะขอคำพูดนิดนึงนะ
ม
ไม่มีซีนมองตากันด้วยเหรอ
มีในกระโจม
เฮ้ยงงไปหมดเลย
อ่ะ
ถ่ายจริงปะเนี่ยพี่ถ่ายจริงปะเนี่ย
อ่ะห้า
ตอนนั้นใคร
ไทยเรื่องเดียวกันนะ
เป็นคนถ่ายวะเนี่ย
เดี๋ยวเรากับนุ่นจะเป็นผู้กำกับให้
เราต้องมองตากันอ๋อนึกออกแล้ว
ห้า
พร้อมยังพร้อมยัง
เปิดเลยอ่ะเปิดเลย
อ๋อใช่ที่เราไปเวิร์กช็อปกัน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะพร้อมแล้วนะ อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
ต้องมี dialogue ด้วยไหมครับ
เออมันเงียบไป
ต้องมี dialogue
มันเงียบไป
ไม่ค่อยจะมีแค่จ้องตา
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อันนี้หนึ่ง
อ่ะนิดหนึ่ง
กูอยู่มึงมา7 ปีอ่ะกูไม่แพ้มึงหรอก
ผมลืมอ่ะ อันนี้ออกแล้วเนี่ย
ลืมหรือเขินเดี๋ยวเพิ่งลืมหรือเขิน
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
คือทางนี้เขินไปแล้วอ่ะ
นึกออกแล้วใหม่
กูอยู่กับมึงมา7 ปีอ่ะ กูไม่แพ้มึงหรอก
กูก็อยู่กับมึงมา7 ปี กูรู้ว่าเกมเนี้ยกูไม่แพ้มึงแน่
เออ คือเราจะจำเป็นอยู่ไหมตรงนี้
อุ้ย ไม่ไหวไม่ไหวพอเถอะคัดคัดคัด
แค่นี้แค่นี้
แต่เมื่อกี้ผมพูดมั่วมากเลยนะได้เราไม่ใช่ไง
ทำไมต้องใกล้กันขนาดนั้นด้วยอ่ะ
เธออิจฉาเขาใช่ไหมสนุกเธออยากจะไปเป็นมือที่สามของเขาหรือ
ไม่ก็
แพ้ใจคือไม่ต้องมีอะไรมา
เปล่า
spoil มีหน้าเขาลอยมาตรงนี้ใจฉันกระชุ่มกระชวยตลอดค่ะ
อะไรอย่างคู่นี้ล่ะคะมีแบบเขาไหม
บอกได้เหรอ
เออ
มีไหมนะ
มีไหมนะ
ก็
ไม่น
ตอน
น้ำจิ้มแล้วกัน
ะ
น้ำ
น้ำจิ้ม
อ่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้ม ก็มีบ้างครับ
แอบเห็นมาผมแอบเห็นมาแล้ว
มันหมาเห่าเลย
อ่ะสมมุติว่าถ้าเรา เป็นในซีนที่เราแบบว่าเจ็บใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
มีไหม
นี่สงสัยอย่างหนึ่ง รูปเลโอที่ปล่อยมา
อืม
ทำไมต้องใส่ผ้าพันคอในบ้านด้วย
อ๋อ
ไม่มีฮีเตอร์หรอที่บ้าน
อ๋อมันหนาวมันหนาวมันอาจจะหนาวมาก
ไม่ตอนนั้น เขาอยู่ต่างประเทศ
อ่ะเขาเล่นเกมนะคะ
ต่างประเทศเขาเปิดฮีเตอร์ปกติอะ
เอาละ
ไม่แต่ว่าที่โทรศัพท์นั่นนะไม่ได้โทรหาแบบให้ต้องจองตั๋วเครื่องบินนะโทรให้รถแอร์
โทรหาตำรวจ โทรรถแอร์
แอร์เย็น
อื
อ๋อแอร์มันเย็นเกิน
ม หนาวก็เลยต้องใส่ผ้าพันคอ
ใช่ครับ
อ่า
เอาจับเข้ามาเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้ม
ลองถึง
อ่ะสรุปแล้ววันที่6นี้
น้ำจิ้ม
อืม
ช่วยเล่าความสนุกก่อน on air หน่อยค่ะ
ว่ามัน
ไอ้คู่เราเป็นไงสนุกไหม
อืม
ก็ ผมคิดว่าน่าจะสนุกนะเพราะว่าเหมือนกับว่า
ไม่น่าจะสีเชิญชวนเลย
อาคิดว่า
ชอบ
โมมากเลยอ่ะ
ผมชอบพี่มากเลยสุดยอด
เออ
สนุกไหมสนุกไหมพูดให้มันดีๆพี่โดมมองหน้าแล้วสนุกไหม
สนุกสนุก สนุกแน่นอนนะสนุกแน่นอน แล้วรองว่าสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่าหลังจากที่มันเป็นอาถรรพ์7 ปีใช่ไหมฮะแล้วมัน
ครับ
ตัวละครใหม่ๆที่เป็น new cast เนี่ยก็จะมาเสริมอ่ะ
ชอบคำว่า
เออ
ชอบคำว่า new cast
<laughs> ใช่ก็จะมาเสริมความตรงที่ว่ามันเป็นอาถรรพ์เนี่ยขึ้นมาครับอย่างตัวละครเฟียสเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นมือที่3ในความสัมพันธ์ของธารกับไทยทำให้เขาเนี่ยมีการตีกันมีตบตีกันบ้างไหม
มันตีกันอยู่แล้วซีซั่นแรก
โอ้โห
เอาจริงๆนะไม่ต้องมีใครมาก็ตีกันอยู่แล้ว
อืม
เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมเขาตีกันอยู่แล้ว
ก็จะ ก็ตัวเฟียสเขาว่าแอบปลื้มแอบปลื้ม
เข้ามาเพิ่ม
ปื้มอะไร
ปลื้มพี่ไทยปลื้มพี่ไทย
เฮ้ย
เอ้ยไม่ทะเลาะกันสิพี่
หาเรื่อง
ไม่เอานะ
อ๋อ
โอเคก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
ครับผม
ครับก็
สนุกไหมครับ
อ่ะถึง
สนุกไหมครับ
อยู่ดีส่งมาเลยอ๋อ
อ๋อ สนุกไหมครับ
สนุกแน่นอนนะผมว่าเนี่ยนอกจาก TharnType แล้วซึ่งเขามีความเขาเรียกว่าอะไรอะเคมีที่ลงตัวตั้งแต่ซีซั่นแรกอยู่แล้ว แต่ว่าคู่ผมหรือว่าคู่อื่นๆที่มาเสริมเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นแบบว่ามันเพิ่มความหลากหลายในอรรถรสในการดูเพิ่มขึ้นไปอีกครับก็อยากให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็
อืม
ลองดูกันครับ
เอางี้พี่สงสัยเอง
เอาอีกอ่ะ
หลายๆคนอ่ะเขาอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักตัวละครเลโอไหนลองขายตัวละครในซิว่าเป็นไงบ้าง
ครับ ตัวละครเลโอ
เป็นคนตัวเล็ก
ไม่ขายเลย เป็นคนไม่สูงมากครับ
ๆอืม
ใช่ไหม
โอ้โห
<laughs> เราเล่นตัวละครเลโอเนี่ยครับก็คือ
เออ
ส่วนใหญ่จะอยู่ความสัมพันธ์กับเฟียสครับซึ่งแบบเรารู้จักกันแต่เด็กโตมาด้วยกันเงี้ยมันจะมีความรู้สึกดีๆให้กันแต่ว่า
อืมเอ้ยมีเหรอ
เอ้ยมีหรือเปล่าวะ
เอ้ย spoil แอบ spoil เหร้อ
ไม่รู
อืม
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าหรือว่าการกระทำมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็
พูดคนอื่นเลย อ๋อ
character มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ มีความลึกลับหรือว่าความแบบไม่พูดต้องรู้เอง
หนังผีหรือเปล่าลึกลับอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
นั่นแหละครับก็ประมาณนี้
อืมค่ะ
อ่ะ ส่วนคนนี้นะคะ
สนุกไหมครับ
ชวน
ครับ
ชวนหน่อย
อืม
ก็ฝาก TharnType The Series Season 2ด้วยนะครับผม ตอนนี้ ใกล้จะ on air แล้วครับผมในวันที่ 6 พฤศจิกายน เวลา 4 ทุ่ม 45 นี้ครับ ทางช่องวัน 31 ครับผม
ครับผมก็สามารถดูย้อนหลังในทาง LINE TV ครับหลังจากที่ on จบเรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
ก็บอกเลยว่าอย่างที่ทุกคนบอกสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่ามีตัวละครใหม่ๆมาช่วยสร้างสีสัน
อืม
แล้วก็จะมีโครงเรื่องที่แตกต่างไปจากเดิมด้วยแล้วก็มีการเปลี่ยนทีม production ซึ่งทำให้อาจจะมีการตัดต่อที่แบบเป็นวิธีการใหม่ๆแล้วก็มีการนำเสนอเรื่องในแบบใหม่ๆให้ทุกคนได้ติดตามกันครับผมก็บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนครับซีนจิ้นซีนฟินเนี่ยมีแน่นอนครับผมแล้วก็มีความดราม่าด้วย
อืม
มีความเผ็ดมีความแซ่บของแต่ละคู่ด้วยแล้วก็เรียกว่ายังไงนะมีนักแสดงรับเชิญมาที่แบบคุณภาพเต็มไปหมดเลยครับผมก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับ
อืม
อืม
โอเค
ก็ต้องไปรอฟินรอจิ้นกันหน้าจอนะคะหลังจากนี้บอกแฟนคลับด้วยนะคะให้แชร์ ลิงก์นี้นะข่าวสด แล้วก็TharnType เพื่อโปรโมทเนาะ
ได้ครับผมก็แฟนๆทุกคนที่ติดตามอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจข่าวสดนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากแชร์ลิงก์นี้ด้วยนะ
อ่า
เพราะว่าก็จะมีสิ่งที่เราพูดโบบากันเมื่อกี้ลองไปดูกันย้อนหลังกันได้นะครับผม
โอเคขอบคุณมากขอบคุณหนุ่มๆทั้งสี่คนมากๆ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
เลยนะคะขอบคุณครับสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊าย